แล้วเรื่องความเชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยอามีความเชื่อขนาดไหนครับ
มีอาคืออย่างนี้เราต้องหนึ่งเราต้องเป็นคนถือศีลเจริญภาวนานะ
ครับ
ถ้ารู้สึกดวงไม่ดีเนี่ย ทุกอย่างมันจะถาโถมเข้ามาในชีวิตเอง
ครับ
เราก็ต้องเหมือนกับดูดวง ตื่นมาแล้วยังหายใจสดชื่นรู้สึกกระปี้กระเป๋าเนี่ยวันนั้นดวงดี ไม่ต้องไปเรียนอะไรหรอกถ้าวันนั้นตื่นมาแล้ว สดชื่น
สดชื่น
สดชื่นกระปี้กระเป๋า ลมหายใจรูข้างขวาโล่งก็จะก้าวเท้าออกจากบ้านก็ลง ขาขวาออกก่อน รูซ้ายโล่งก็เท้าซ้ายออกก่อนวันนั้นคือจะดวงดีแต่ถ้ารู้สึกหงุดหงิดและอะไรก็นั่นก็ไม่ทันไอ้จะตักข้าวจานก็หล่นอันนั้นน่ะดวงดับ
เออ
ไม่ต้องไปอ่ะอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เนี่ยอยู่บ้านไฟช็อตหลังคาจะถล่มหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อันนี้เป็นวิธีจากไหนครับคุณอาหรือว่าเป็นแบบ
ก็พ่อสอนไง
อา
พ่ออาเขาเป็นมัคคทายกวัดแล้วเขาบวชแล้วไปอยู่วัดหลวงพ่อเดิม
ครับ
แล้วไปเรียนที่วัดหลวงพ่อกันด้วยแล้วมาหลวงพ่อหวดแล้วไปจำวัดที่วัดพนมเศษเหนือ <laughs> พ่อก็สอนมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ย
เฮ้ยผมจำไปใช้บ้างดีกว่า
ก็ ใช่ ถ้าวันไหนหนูรู้สึกรุ่มร้อนหงุดหงิดแล้วอย่าไป
อืม
จะนัดใครอย่างไงสำคัญก็ช่างบอกผมไม่สบายกระทันหันท้องเสียมากเลยครับไม่ไป
ครับ
อาจะนัดมารายการหนูนะถ้าเกิดรู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีอาก็ไม่มา
อา
ขอโทษนะครับท้องเสียกระทันหันแคนเซิลนะมึงก็กันทั้งวัวตะตูแหละมาเนี่ย
<laughs> ถือว่าเราโชคดีแสดงว่าเมื่อเช้านี้อากาศสดชื่น